อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับที่ ห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองโมงครึ่งนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตะกี้ลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไมค์ลอยใช้ไม่ได้อีก ไม่มีเสียงต้องมาลงใหม่ ก็ขออภัยท่านลูกค้าจริงๆ นะครับ ไมค์ลอยมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันซื้อมันเป็นแบบถูกอ่ะ มันก็เนาะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน นะครับ ก็มีต้นเนี้ยมานำเสนอเนี่ย นะครับอ่าเนี่ยเนี่ยขาวน้ำหวานเนี่ยกับตัวนี้นะครับชมอ่าชมพูบานเย็น นะครับ เสียบกี่เสียบหนึ่งกี่กิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกิ่งนะครับ อยู่ในกระถาง ครึ่งปี๊บสวยๆนะครับต้นนี้ก็ขอขายห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับท่านใดสนใจขาวน้ำหวานสวยๆอย่างเงี้ยแล้วให้ดอกดีด้วยสินะครับขาวน้ำหวานนะครับแล้วก็ชมพูบานเย็นตัวนี้นะครับก็ทักทายมานะครับก็ขายห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ สวยๆเลย นะครับแล้วก็ ตะกี้ลงตรงไหนมั่งแล้วก็ไม่รู้บางโตก็จำไม่ได้ละอ่ะเอาง่ายๆก่อนเลยที่จำได้นะครับเพราะว่าบางโตไม่มีสคริปต์ พอลงครั้งหนึ่งก็ต้องมาไล่ดูในคลิปว่าลงอะไรไปบ้าง นะครับอ่ะมานี่ ไม้เหมาไม้เหมาเอ่อไม้เหมาอ่ะยังมีไม้เหมายังมีนะครับลูกค้าท่านใดต้องการไม้เหมาเนี่ย ที่ชุดละสามร้อยนะครับบางโตเดินกล้องมันสั่นหน่อยนะ ชุดละสามร้อยค่าส่ง หนึ่งร้อยนะครับก็ยังมีนะครับเอ่อเจ็ดต้นพันน่ะเจ็ดต้นพันน่ะเจ็ดต้นพันก็ค่าส่งหนึ่งร้อยยังมีนะครับมีเยอะเลย นะครับท่านใดสนใจไม้เหมาเนี่ยไม้เหมาไม้ดิบไม้เหมานะครับสนใจไม้ดิบไม้เหมาก็ทักทายมา สามต้นห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดต้นพันค่าส่งก็หนึ่งร้อยองโตคิดแค่นี้แหละนะครับเนี่ยก็ยังมีหนึ่งสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา วันนี้ตะเกียตะเกียตั้งใจตั้งใจไอ้นี่ตั้งใจไม้ไซส์หกนิ้วไม้ไซส์กระถางหกนิ้วเนี่ย ตั้งใจไม้ไซส์กระถางหกนิ้วคือลูกค้าถามสองเจ้าติดเลย ว่าไม้ไซส์กระถางหกนิ้วเนี่ยเออขายชุดเล็กได้ไหม ตังน้อยแต่อยากได้ก็ ชุดเล็กก็ได้นะครับชุดเล็กก็บางโตขาย เอ่อห้าต้นสามร้อยห้าสิบขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท อ่านี่ง่ายๆเลยห้าต้นสามร้อยห้าสิบ ขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทค่าสีค่าลายค่าแดกค่าค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะครับ ก็จะจะให้ไปคือแบบห้าต้นนี่จะพยายามจะไม่ให้ซ้ำสีกันแหละนะครับห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งเอ้ยห้าต้นสามร้อยห้าสิบขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทก็จะพยายามแบบ คัดไปไม่ให้ซ้ำกันนะครับสิบต้นหกร้อยนะสิบต้นหกร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ แล้วก็ ห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย นะครับห้าสิบต้น สองพันห้าร้อย ค่าส่งก็สามร้อย อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็นี่ของคุณของพี่อะไรพี่สมรนะพี่สมรเดี๋ยววันนี้ส่งไปให้เนี่ย นะครับสิบสองต้น สิบสองต้นพันเนี่ยค่าส่งร้อยเดียวนี่ นะครับคัดสวยๆเลยที่ลงเมื่อวานห้าต้นห้าร้อยก็ค่าส่งร้อยหนึ่งนะ ห้าต้นห้าร้อยก็ค่าส่งร้อยหนึ่งสิบสองต้นพันก็ค่าส่งร้อยหนึ่งนี่มีอีกสองชุดนะมีอีกสองชุดใครจะเอานี่ของคุณสมรไปแล้วนะชุดหนึ่ง ก็มีห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่ง แล้วก็สิบสองต้นพันหนึ่งขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่งเป็นไม้ตอลีลาตอเล่นรากนะเป็นไม้เล่นรากแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นไม้เล่นรากแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับไม้ใหญ่ไม้สวยเยอะนะครับแล้วก็นี่อ้อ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 นี่ลืมลืมลืม มาตรงนี้ด้วยตะกี้มาตรงนี้ด้วย คลิปมันไม่มีเสียงไงนี่ขาวล้วน ขาวล้วนขายพันเดียว ขาวล้วนทั้งต้นเลยนะขายพันเดียวค่าส่งร้อยเดียว อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นไฉลายกับแดงตัวนี้ปุ๊บอ่ะ ไม้มันเบียดนี่ไฉลายกับแดงนี่ไฉลาย ไฉลายกับแดงนี่แดงนี้แดงที่เป็นกุหลาบกุหลาบนี่นี่นี่ นะครับไฉลายกับแดงตัวนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ดาวสามก็ขอสองพัน ขอค่าส่งก็ร้อยห้าสิบนะ นี่แล้วก็นี่ก็ต้นดาวนะครับนี่ขอพันห้าขอค่าส่งก็ร้อยหนึ่ง นะครับนี่ดูติดฝักด้วยนะติดฝักด้วยนะแต่เป็นฝักของกิ่งที่เสียบด้วยนะไม่ใช่ฝักของสีธรรมดานะ นะครับ อันนี้ก็พันห้า อันนี้เป็นอันนี้เป็น สี่ชั้นบ้างสามชั้นบ้างนี่อันนี้สามชั้นให้ดูสามชั้นก่อนสามชั้น อ่าอันนี้สี่ชั้น เป็นไง มันเป็นไม้ยังไม่เสถียรนะนะครับก็สี่ชั้นบ้างสามชั้นบ้างดอกใหญ่ นะครับนี่อันนี้สี่ชั้น อันนี้สามชั้นอ่าสวยๆ นะครับอันนี้ก็ต้นดาวเท่าไหร่ ต้นดาวสี่นะครับเนี่ย ก็เป็นเป็นไอ้นี่ เอาให้ดูปุ๊บอ่าเนี่ย เป็น เนื้อนวลชั้นเดียวนะครับเนื้อนวลชั้นเดียวแล้วก็มีฝักด้วยแล้วก็มีแดงนะครับมีแดงมีแดงตัวแบบนั้นอะ ตัวไอ้สามชั้นสี่ชั้นเนี่ยเนี่ยครับต้นนี้อันนี้ก็มันโตดึงออกแล้วนะมันตัดน้ำเลี้ยงออกเองเพราะว่า กิ่งก้านใบมันมันปกปกกิ่งใบกิ่งมันไม่สวยกิ่งกิ่งมันเขาเรียกอะไรกิ่งมันฝ่อไปเองเพราะว่าตัว น้ำเลี้ยงของต้นแม่เขาตัดน้ำเลี้ยง นะครับอันนี้ขอสองพัน ขอค่าส่งก็ร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยอันนี้ก็พันห้าค่าส่งก็ร้อยหนึ่งข้างหลังก็ โอ้ทิ้งใบเลยนะครับทิ้งใบออกใหม่นะครับอันนี้ขอพันเดียว ครับอันนี้ก็สวยอันนี้เจ็ดพันเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นะครับมีสามสีต้นนี้ นะครับมีหนึ่งสี มีสองสี มีสามสีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มีสามสีมีสี่สี นะครับมีสี่สีนะมีหนึ่งสีสองสีสามสีมีสี่สีนะครับเนี่ยสวยๆเลย นี่ มีแดงอุดมทรัพย์มีแดงตัวเป็นกำมะหยี่นี้นะครับ แล้วก็มีม่วงดำตัวนี้นะครับแล้วก็มีขาวแล้วก็มีนี่คล้ายๆบัวชมพู นะครับนี่ต้นนี้ขอเจ็ดพันขอค่าส่งก็ห้าร้อย ส่วนอันนี้ก็เป็นแดงกำมะหยี่ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น นี่ นี่สีตัวนี้นะครับแล้วก็มีเหลืองนะครับมีเหลือง มีเหลืองนะครับมีเหลืองนะครับเหลืองตัวนี้แล้วก็มีขาวนะครับอันนี้ขอแปดพัน อันนี้มันใหญ่แล้วลากทองด้วยลากทองทั้งเส้นเลยนะเส้นใหญ่ๆเลยขอแปดพัน ขอค่าส่งก็ห้าร้อยนะครับ ก็อันนี้สองพัน ตอนเล่นลากต้นนี้สองพันขอค่าส่งก็ ร้อยห้าสิบนะครับสวยๆล่ะไม้ใหญ่ๆสวยๆเยอะ ไอ้ส่วนนี่ไม้ไม้ปี๊บก็ อะไรสี่ต้นสองพันเนาะสี่ต้นสองพัน อ่าสิบต้นสี่พันส่งฟรีไปเลย ไม้ครึ่งปี๊บก็ สี่ต้นพันห้าสิบต้นสามพันส่งฟรีไปเลย นะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถางหกนิ้วเนี่ย นะครับ ห้าต้นสามร้อยห้าสิบขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท สิบต้นหกร้อยขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส หกสิบบาท นะครับห้าสิบต้นนะครับห้าสิบต้นก็ สองพันห้าขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็สามร้อยบาทไม้สวย ไม้สวยไม้สมบูรณ์โขดใหญ่ดูดิ มุดลงไปเลยโขดใหญ่ไหมโขดใหญ่สวย นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไซส์เล็กเนาะเดี๋ยวยังไม่ได้ลงขายเลยไม้ไซส์เล็กยังไม่ได้ลงขายเลยเป็นตอลีลาแล้วก็ ไม้เมื่อเช้าเนี่ยไม้เมื่อเช้าเนี่ยต้นที่สี่สิบกับสามสิบหนึ่งลูกค้ารับแล้วนะนอกนั้นยังอยู่ตอสวยๆ นะครับต้นละสามร้อยสี่ต้นพันก็มีอันนี้ด้วย ไอ้ต้นที่หนึ่งถึงต้นยี่สิบก็สามร้อยสี่ต้นพันเหมือนกัน นะครับต้นละสามร้อยสี่ต้นพันเหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับ ไอ้ไม้ตอลีลา <coughs> ไอ้ห้าต้นห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งสิบสองต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งอ่ะ ใครจะสั่งสั่งเลยนะเพราะไม้มันสวยจริงใหญ่จริง นะครับนำเสนอเลยไม้ที่บางโตถอนถอนเนี่ยมันเป็นไม้ดิบ มันเป็นไม้ที่บางบางโตบอกว่าเป็นไม้ดิบแต่จริงๆอ่ะมันมันเป็นไม้กิ่งเสียบ กิ่งเสียบอย่างเงี้ยนี่ กิ่งเสียบนะครับเนี่ย นี่นะครับแต่มันติดบ้างไม่ติดบ้างไงบางโตก็ตีเป็นไม้ดิบหมดเลยเพราะนั้นคุ้ม บางโตจะเอามาขายคุ้มๆอย่างเงี้ยให้ท่านลูกค้าเลือกเอาบ้างนะครับเพราะว่าเราก็อ่ามีราชินีกิ่งตอนสายคงมาทานเนี่ย นะครับเนี่ย ต้นละสามร้อยสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครดาวเนี่ยบางโตคัดให้เลยสวยๆ ต้นละสามร้อยนะค่าส่งหกสิบสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะต้องการ ราชินีพันดอกกิ่งตอนสายกงประสานสวยๆก็ทักทายมาอันนี้เป็นไซส์ไซส์นี้ นะครับเนี่ยจะเอาคนคู่จะเอาลำเดี่ยวจะเอาลำลายบอกมานะครับบางโตจะคัดให้สวยๆเลยต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบ สี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับสวยๆใหญ่ๆสำหรับวันนี้ก็ลงเท่านี้แหละลงเป็นคลิปสั้นหน่อยเพราะว่าลูกค้าบางคนบอกว่าดูใน Facebook แล้วมันคลิปมันยาวอ่ะหาไม่เจอครับดูในดูในอะไรนะใน YouTube แล้วคลิปมันยาวบางทีงงกว่าจะจับคือบอกให้บางโตลงคลิปสั้นๆได้ไหมคลิปสั้นๆให้จะได้รู้ไปเลยว่าอันไหนขายอะไรเพราะบางโตลงไปเรื่อยๆบางทีงงดูไม่ทันบางโตก็พยายามจะทำให้คลิปให้สั้นลงเพราะมันพอเดินไปไหนแล้วบางโตก็อยากขายอ่ะนี่ อันนี้ก็ต้นละสามร้อยค่าส่งหกสิบมีกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าห้าต้นสามห้าสิบห้า อ่าใครรับสักห้าต้นเนี้ยสามห้าสิบห้าบางโตแถมให้อีกต้นหนึ่งเอาต้นไหนแถมอ่ะต้นนี้แถมอีกต้นหนึ่งเนี่ย อ่าเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยอ่า สามห้าสิบห้าใครรับห้าต้นบางโตแถมต้นหนึ่งง่ายๆนะครับใครชอบสนใจทักมานะครับค่าส่งร้อยเดียวนะครับง่ายๆสบายๆสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ใครต้องการอะไรแบบไหนก็ทักทายมาถามได้นะครับเนี่ย สวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยถามได้ถามได้ นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไม้เดิมๆโบราณนะไม้โบราณไม้ original โบราณเลย นะครับเนี่ยดูดิเหมือนเรือเนี่ยทรงเรือทรงเรือ กิ่งก้านทรงสวยใหญ่นะครับเนี่ยนะครับแต่ละต้นสวยงามอลามตานี่ต้นนี้ที่บางโตจะให้ดูนี่โดนแดดแล้วมันเป็นสีทองอย่างนี้เลย นี่กิ่งก้านแตกเป็นปะการังนี่โดนแดดแล้วเป็นสีทองอย่างนี้เลย เห็นไหมนี่ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเติมสีอะไรเลยนะนี่โดนแดดแล้วมันเป็นสีทองอย่างนี้เลย นะครับนี่ สวยจริงๆนะครับนี่โดนแดดแล้วเป็นสีทองอย่างนี้เลยต้นนี้ทองอลาอลามเลย เป็นไงนี่ ใครสนใจมาทักมานี่แตกกิ่งก้านเป็นปะการังด้วยนะเนี่ย โดนแดดเป็นสีทองชัดเจนนะครับนี่ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ก็นี่ชัดเจนนี่นี่ชัดเจนเลยชัดเจนเลยนะครับเนี่ยสวยๆ นะครับอันนี้อันนี้เหมือน เหมือนหิน อันนี้ทรงกิ่งก้านเหมือนหินเลยนี่เหมือนหินเลยเห็นไหม นี่เป็นเหมือนหินเลย ครับนี่ดูแน่นมากนะครับสวยนะครับท่านใดสนใจทักมานะครับ มาแล้ว แหม พอฝนหยุดแล้วมาเลยนะอืม นะครับก็ มานำเสนอเท่านี้แหละครับเพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆจะได้แบบกระชับหน่อยไว้ไว้คุยกันยาวๆนะครับนี่ก็สวย นะเพราะมันเห็นไกลๆแล้วมันมันถูกตาต้องใจก็อยากให้ลูกค้าได้ดู นี่ สวยไหม อ่า นี่ทุกต้นสวยทุกต้นอายุเกินสิบปีเก่าแก่โบราณนะครับอันนี้โบราณจริงเลยไม่ใช่โบราณอัดปุ๋ยนะไม่ใช่นะ เก่าแก่โบราณเลยนี่ดู ทุกต้นสวย นี่ สวยใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับดอกสวยกิ่งก้านใบดีนะครับอันนี้อยู่ในกระถางเมตรนะครับอันนี้ก็ขอหมื่นหนึ่งอันนี้ขอหมื่นหนึ่งท่านใดสนใจก็ทักทายมาขอค่าส่ง ก็นี่เมกเพจเนาะขอห้าร้อยไว้ก่อนเกินแน่ๆค่าส่งตั้งเจ็ดแปดร้อยเป็นพันเนี่ย นะครับหนักๆเลยแหละนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยต้นสีทองทองขนาดแดดไม่จัดนะ เห็นไหมสีทองชัดเจนสวยมากนะครับ สวัสดีครับ